ก้องชัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณด้วย
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้หน้าตาคุณ มีริ้วรอยไหมเนี่ย มีไหมมีไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าแบบ
เหรอ
ระบมระบมหน่อยครับ
อ๋อระบมระบมหน่อยเนาะโอ้โหเป็นไงครับการประกบให้ทางด้านของของคู่ต่อสู้เรา rematch เนี่ยเป็นไงมั่ง
ตอนแรกก็เป็นเกียรตินะครับ เป็นเกียรติที่จะได้ชกกับพี่เขาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เพราะว่าพี่เขาก็เป็นมวยชกมาก่อนชกมานานแล้วครับ
อืม
ผมก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาชกกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม ดูว่าโชคปีชาเขาชื่อมาก่อนนะเขาชกมาก่อนเรา
ใช่ใช่ครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ผมยังไม่ต่อยมวยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โห ตั้งแต่น่าจะผมน่าจะเล่นดินน้ำมันอยู่ครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับผมยังไม่รู้จักมวยเลยได้ยินชื่อพี่โชคปรีชาแล้วครับ
แล้วโชคปีชาตอนนั้นเขาก็ต่อยกับช่องเจ็ดแล้วใช่ไหมที่คุณคุณคุณดู
ใช่ใช่ครับรู้รู้จักเขาตั้งแต่ช่องเจ็ดครับ
ต่อยกับวันฉลอง
อ๋อ
ใช่ครับต่อยวันฉลองครับ
แต่คราวนี้คุณต่อยกับโชคปีชาครั้งแรกคุณ คุณก็ชนะเขา
ใช่ครับผม
เออในไฟต์นั้นเป็นเป็นยังไงยังมันมันมันยังไงบ้าง
โอ้โหไฟนั้นก็สูสีมากครับผม
อือฮึ
เอ่อยกแรกต้นยกผมคิดว่าผมทำได้ดีครับไฟแรกครับ
ในไฟต์แรกนะ
ใช่แล้วก็พอปลายยกมาอ่าโดนศอกพี่เขาครับเมาแบบว่า
อือฮึอือฮึ
พอมาดูตอนมาดูคลิปไม่คิดว่าตัวเองจะยืนอยู่ได้ครับพอ
อืม
ยกสองมาเราไม่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เราก็ต้องเดินแรกเดินลุยไปยันยกสามเนี้ย
อืม ก็เลยชนะ
ใช่ครับผมก็เลยชนะ
แต่ก็เป็นเกมที่ดูเดือด
ใช่ครับเป็นเกมที่ดูเดือดมากครับ
ไฟต์นี้ก็ยังดูเดือดเหมือนเดิมอะนะ
ครับผม
เออต้นต้นในไฟต์นี้นะในไฟต์นี้นะเหมือนว่าเขามีจังหวะสับศอกใส่คุณนี่หลายดอกเลยนะ
ใช่ครับผม
เป็น combo เลยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยถึงสิบไหม
ก็ถ้ารวมรวมตั้งแต่ยกแรกถึงยกสองน่าจะถึงครับ
อ่าฮะ
ครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตอนยกแรกที่โดนเป็นไงเป็นไง
ก็ มันมีโดนเต็มบ้างไม่โดนบ้างเนี่ยครับไอไอ้อันที่โดนก็มึนนะครับ
มึนอ่ะ
มึนมึนครับ เพราะว่าศอกพี่เขาแรงมากครับ
อ่า อืม
เพราะว่าไฟแรกก็โดนครับวันนี้ก็โดนแต่ว่า
อืม
ซ้อมซ้อมมาแต่ว่าแก้เกมมาครับผม
ครับ ครับเพราะผมเห็นเพราะผมเห็นเขาฟันคุณเยอะมาก แต่คุณแบบไม่มีแผลแตกเลยก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่ง
ใช่ ครับ
หมดยกแรกเป็นไงครับ
ก็หมดยกแรกก็ เบียดไอ้ต้นต้นยกก็แลกอาวุธกันครับ
อือฮึ
<laughs> แล้วก็ก่อนจะหมดที่ว่าต่อยต่อยต่อยร่วงใช่ไหมครับ
เออเออจังหวะนั้นเออจังหวะนั้นจังหวะนั้นเออจังหวะนั้นคุณคิดว่านับไหม
ใช่ หมดยกพอดีครับ
หมดยกพอดี
ไม่ไม่ผมคิดว่านับครับตอนแรกคิดว่ากำลังจะชูมือแล้วมันเป้งพอดีครับ
อ๋อฮะ อ๋อเหมือนเหมือนกรรมการเก่งจะชูมือนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะชกมันร่วงไปพอดีแล้วมันก็เป้งเงี้ยครับ
เป้งพอดีแต่สรุปแล้วมันไม่มีการนับอะนะอ่าไม่มีการนับนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ไม่มีการนับครับผม
หมดหมดยกนี้เป็นไงคุณเริ่มมั่นใจขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็มั่นใจ น่าจะมีแผลแตกแล้วนะครับใช่ไหมครับ
อือฮึอือฮึ
ยกยกแรกน่าจะมีแผลแตกแล้ว
อือฮึอือฮึ
ก็เห็นเห็นเขาแตกอยู่
อ๋อเห็นเขาแตกด้วยคือเขาฟันคุณเนี่ย
ใช่ใช่
คุณไม่แตกแต่เขาโดนคุณเขาแตก
ครับผม ครับอืม
โอ้โห ก็คือเริ่มมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ครับก็มั่นใจครับ พอยกสองมาก็ แลกอาวุธแล้วครับ
อืม
คิดคิดว่าต้องแลกแล้วครับ
จังหวะที่คุณแบบเสิร์ฟจนหมดไม้เนี่ยมันเอออย่างช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับ มันปิดเกมด้วยยังไงครับ
ก็ เห็นพี่เขามีอาการครับผม
อือฮึ
พอเห็นพี่เขามีอาการเราก็ ก็ <laughs> ต้องปิดเกมให้ได้ครับว่าคิดว่าต้องปิดเกมครับ
อือฮึ คือเขามีอาการคือเขาเขาเหมือนเขาเขาโดนคุณแล้วคุณเซแล้ว
ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับผม
อืม พอปิดเกมได้สำเร็จเป็นไงครับ ความรู้สึกแรก
ก็ดีใจมากครับผมตั้งแต่ไฟต์แรกก็มาชนะน็อกครั้งแรกครับ
อือฮึ
แล้วก็สิบกว่าไฟต์ก็หายไปเลยครับ
อือฮึ
ความรู้สึกแบบนี้มันหายไปแบบนานมากครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ให้คุณชกในรายการวันมากี่ครั้งแล้วครับ
ไฟต์นี้ไฟต์ที่สิบสามครับผม
ไฟต์ที่สาม
ครับชนะน็อกไฟต์แรกแล้วก็ไม่เคยชนะน็อกอีกเลยเพิ่งมาชนะน็อกไฟต์นี้
ระหว่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ ที่คุณไม่ชนะน็อกเลยมันเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่รู้ครับ อาจจะเจอคู่ชกด้วยครับ
อือฮึ
คู่ชกแข็งแข็งมากครับ
อือฮึ
แต่ละคนครับ
ว่าแต่แต่กับโชควิชาก็ถือว่าแข็ง
ชกวิชาก็แข็งครับ แต่ว่ามันมันมีจังหวะ
อ่าฮะ
มันมันเป็นจังหวะครับผม
อือฮึ
ชกวิชาพี่เขาก็แข็งมากครับ แต่ว่ามันเป็นจังหวะถึงจะน็อกได้
สถิติชกในวันมาสิบสามไฟท์เอ่อชนะชนะกี่ครั้ง
สิบสามน่าจะแปดน่าจะไฟต์นี้ไฟไฟต์ที่แปด
แพ้มาห้า
แพ้สี่ป่ะแพ้สี่หรือห้า
แพ้สี่ แพ้สี่อ่ะแพ้มาเนี่ยคาใจใครสุด
ก็ <laughs> จริงๆผมก็อยากแก้มือกับคนที่แพ้มาทุกคนครับ
อือฮึ อือฮึ
มีใครบ้างนะพูดชื่อมาหน่อยได้ไหม
มีใครแพ้ มีมีแพ้คมเพชร
อือฮึ
แพ้อัครามเอ้ยแพ้คมเพชรสองรอบ แพ้อัคราม
อืม
แพ้เอ่อชาติพยัคฆ์
อืม
แล้วก็รามรามาดาน
อยากเจอใครสุดเลยฮะ
จริง ๆ ผมอยากเจอรามาดานก่อนครับ
มัน
เพราะว่ามันหมัดเดียวหมัดเดียวจริงๆครับวันนั้น
อืม
อืม
ที่ว่ายกสองยกยกสองมาก็เตะเริ่มจะอยู่แล้วครับ แล้วก็ไปพลาดโดนหมัดเขาครับ พอยกสามมาก็เหมาเหมาคนเดียวเลยครับ ก็แต่ว่าก็แพ้ไปครับ
อืม เป็นไฟท์ที่หลายคนก็บอกคุณน่าจะผ่านกันนะ
ใช่ใช่ครับก็คาใจครับผมไฟต์นี้
ถ้ามีโอกาสนี่ขอเป็นตัวเลือกเบอร์แรกเลย
ครับ ถ้ามีโอกาสครับผม
อาคามเป็นไง
โอ้อาครามผมผมพลาดครับวันนั้น
อือฮึ
พลาดแบบว่า แบบว่าเขาเร็วครับเร็วมากอาครามแบบมาแบบว่าเราไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ
อือฮึ อืม
จริง ๆ ผมชกมวยมาโดนไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
อือฮึอือฮึ
พอวันนั้นโดนไปแล้วมันมันร่วงไปแล้วพอลุกมามันไม่รู้ตัวแล้ว
อือฮึ
พอมาดูคลิปว่าเอ้ยตัวเองยืนให้เขาต่อยขนาดนี้เลยเหรอจริง ๆ มันต้องมีบวกมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมก็เป็นอีกไฟท์หนึ่งที่
ใช่ก็คาใจ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ rematch
ครับ
แล้วถ้านอกจากนี้นี่ถ้าเกิดนอกจากคู่ที่ rematch มีใครที่เราแบบสนใจอยากจะเจอ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผม ผมก็เอ่อชกชกชกได้ทุกคนครับ
อืม
แต่ว่ากลัวไม่ได้ชกมากกว่าครับ <laughs> ไม่ได้คู่กลัวคู่ต่อืสู้ครับ
อ ม
ครับผม
คุณต่อยในรายการนี้มาเป็นโอ้โหเป็นสิบไฟต์อะสิบกว่าไฟต์อะนะตั้งเป้าไงไว้บ้างครับ
ก็ตอนนี้ผมยังไม่พูดถึงสัญญาครับเพราะว่าผมอยากแบบว่า ชนะให้ต่อเนื่องแบบห้าหกไฟต์แบบว่าหลายๆไฟต์ครับเพราะว่าผมชนะไฟต์สองไฟต์อย่างเงี้ยก็แบบว่ามาสะดุดแพ้อีกแล้วไฟต์สองไฟต์ก็มาสะดุดแพ้อีกแล้วเงี้ยมันไม่ทะลุสักทีครับผมก็ตอนนี้ก็อยากทำฟอร์มให้แบบว่าชนะหลายๆไฟต์ก่อนครับ
ความมั่นใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ความมั่นใจก็ดีแล้วครับผม
เริ่มกลับมาแล้ว
ก็เริ่มกลับมา
ก่อนหน้านี้เป็นไงบ้าง
จริงๆสองไฟต์หลังที่แพ้ก็ไม่ได้เสียความมั่นใจมากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเพราะว่าไฟต์ที่แพ้อะไอ้รามาดานเราพลาด ไฟต์ที่แพ้ไอ้ชาติพยัคฆ์เราก็แบบสูสีครับ แฟนมวยก็พูดถึงเยอะ เราก็มีความดีใจบ้างไอ้ตรงที่ว่าแฟนมวยแบบว่าชื่นชมเราว่าต่อยสนุกอะไรประมาณเนี้ยก็ยังมีกำลังใจอยู่ครับผม
ถ้า rematch กับรามาดานคิดว่าจะล้างตาได้ไหม
คิดคิดว่าล้างตาได้ครับ
ในมุมมองเรารามาดานนี่จุดอ่อนก็คืออะไรครับ
ก็เขาแบบไม่ไม่ไม่ค่อยบังนะครับ แต่ว่าแบบว่าหมัดเขาเร็วแล้วก็หนักมากครับ
อืม
แต่ว่ามันมันอันตรายตรงนี้ครับ
อืม ความเร็วเป็นจุดเด่น แต่ในขณะเดียวกัน
ใช่ครับแล้วก็หมัดหนัก แล้วก็แต่ว่าเขาไม่ค่อยบังอาวุธ
อืม
แล้วก็ <coughs> มากมากยกไปเขาเขามีหมดครับผม
คิดว่าภายในปีนี้จะสร้างฟอร์มแบบชนะแบบติดติดกันจนกระทั่งได้สัญญานี้เป็นมีมีความเป็นไปได้ไหม
ก็อยากอยากอยากให้มันเป็นไปได้ครับ
ภายในปีนี้
ใช่ครับภายในปีนี้ครับ
สิบสามไฟท์ที่ชกกันเนี่ยเคยชกคู่ต่อสู้ซ้ำกันกี่คน
ชกซาเวีย ชก
ชนะหรือแพ้
คมเพชร
ชนะหมดเลย
ชาชาเวียชนะสอง
อ่า
คมเพชรแพ้สองเลยแล้วก็พี่ชกวีชาวันนี้
อ่า อ๋อสามคน
ชนะชนะสองเลยครับผม
อ๋อโอเคแล้วตอนต่อยมวยไทยห้ายกเคยชกกับคนที่ซ้ำกันแล้วก็เขามาล้างตามีใครล้างตาสำเร็จมั้ง
มีมีคนหนึ่งครับ มีอภิวัตร
เหรออ๋อ
มีมีผมชกไฟต์แรกผมชนะ ไฟต์สองผมแพ้
นอกนั้นไม่เคยมีใครล้างตาได้
ครับนอกนั้นครับผม
โอเคพวกหลายคนเนี่ยข่าวจำได้ว่าไม่ค่อยมีโอเค
สุดท้ายนะครับ ผลงานในไฟต์นี้สุดยอดมาก เชื่อว่าหลายคนดูแล้วคงจะประทับใจในตัวคุณ มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนมวยครับ
ครับก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ผมและเป็นกำลังใจให้ผมแบบนี้ตลอดนะครับผม ผมก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆทำให้มันดีกว่านี้ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับที่เชียร์ผมครับผม
เห็นบอกว่าเป็นวันครบรอบการจากไปของพี่ตู่
ใช่ครับวันนี้ก็
อ่า วันนี้อ่ะ
ใช่วันนี้เลยครับ
โอ้โห
วันนี้เหรอ
ครับผม
เพิ่งรู้
วันนี้ก็เป็นวันครบรอบที่พี่ตู่จากไปจากพวก
เออ
อืม
ผมไปครับ ครบรอบสี่ปีพอดีครับ
อ๋อสิบปีแล้ว
มีอะไรจะพูด
สี่สี่สี่ครับ
สี่
สี่ปี
ใช่
สี่ปีอ๋อ
มีอะไรจะพูด
มีอะไรจะพูดถึงพี่ตู่หน่อยไหมครับ
ครับก็วันนี้ผมนอนคิดในใจเลยครับว่า วันนี้ผมต้องชนะให้ได้ครับเพราะว่าผมอยาก ให้ทุกคนในค่ายมีความสุข แล้วก็อยากเอาชัยชนะมาฝากพี่ตู่ครับ
โอเค
ครับผมวันนี้ผมทำได้แล้วครับ ก็อยากบอกพี่ตู่ว่าผมทำได้นะครับ ผมก็รักและเคารพพี่ตู่เสมอครับผม
โอเค
ขอบคุณมากๆครับคุณสุดยอดมากครับ
ยอดเยี่ยม ยอด
ครับผม
ขอบคุณครับ
เยี่ยมยอดเยี่ยม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ